ร่างกายเราเนี่ยมันไม่สามารถสร้าง ดี เอช เอ ได้ ในหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องของระบบจอประสาทตาเสื่อมหรือว่าการมองเห็นที่ไม่ดีเนี่ยสิ่งหนึ่งที่หลายๆคนถามมาเสมอก็คือว่าเอ๊ะการรับประทานโอเมก้าสามเนี่ยจะช่วยทำให้จอประสาทตาดีขึ้นได้ด้วยหรือเปล่าก็ต้องบอกว่าบริเวณจอประสาทตาเนี่ยครับเขามีไขมันดีอยู่หลายตัวที่คอยทำให้เรื่องของจอประสาทเนี่ยมันดีไม่ว่าจะเป็น ดี เอช เอ ซึ่งเป็นตัวที่อยู่ในโอเมก้าสามเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยมันไม่สามารถสร้าง ดี เอช เอ ได้ร่างกายจำเป็นต้องรับ ดี เอช เอ มาจากการรับประทานอาหารเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยโอเมก้าสามที่มีส่วนประกอบของ ดี เอช เอ เนี่ยจึงเป็นเรื่องที่สำคัญที่จะช่วยลดเรื่องของโรคจอประสาทตาเสื่อมได้ด้วยโดยเฉพาะเมื่อเราใช้ตาเยอะจากการจ้องคอมจากการเล่นมือถือหรือในคนสูงอายุหลายๆคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ ดี เอช เอ จึงเป็นเรื่องที่สำคัญนอกจากเรื่องตาแล้วก็ยังช่วยในเรื่องของสมองได้อีกยังช่วยเรื่องของการลดไขมันเลวอย่างไตรกลีเซอไรด์หรือว่าทำให้เรื่องของระบบหัวใจเนี่ยแข็งแรงดีได้ด้วยเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประโยชน์และข้อดีของโอเมก้าสามมีหลายอย่างเลยยังไงก็ตามลองดูกันนะครับว่าจะช่วยตรงไหนให้กับร่างกายเรา